ทองหล่อซอย 18 นะฮะข้างๆร้านป๊อกป๊อกลุงหำนะครับ มีส้มตำร้านนี้อยู่ นี่ทีเด็ดเลย
มาเลย อย่างเงี้ยแหละมา ครบแล้วไปลุยดีกว่า
นะฮะ นี่ โคตรทีเด็ดอะ ซุปหน่อไม้อร่อยจัดๆแบบโอ้โหลุยครับ เฮ้ย กรอบกรุบ ไหนก็ไหนบอกได้เลยลุยฮะ ก็คือใส่ขม เฮ้ย โคตรเลิศ อยู่ในทองหล่อ 18 นะฮะข้างๆร้านของป๊อกป๊อกลุงหำนะครับนี่จะมีอันนี้อยู่ส้มตำมะนาว เฮ้ยน่ากินหลายอย่างมากเลยมาดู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 นี่ สะโพกไก่กำลังย่างเลยโอ้โหนี่พลิกกันหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยครับผม
มาพลิกหน่อยพลิกหน่อย สะโพกไก่โอ้ยเริ่มได้แล้วเริ่มได้ที่นี่หนังกรอบหนังกรอบโอ้โห
ได้เลย
คอหมูด้วย
คอหมูย่างด้วยนะครับ
อ้าวมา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 เรามาลุยกันอันนี้คือที่ย่างเสร็จแล้วนะฮะ นี่ คอหมูย่างนะฮะ มันๆแบบนี้ใช่เลยเลิศมากข้าวคั่วก็ตามมานะฮะ สีสันแบบ โอ้ยอ้าว มะนาวใส่ เอาโอ้ย โอ้โหนี่ลาบเนื้อลาบเนื้อ นี่อย่างนี้อย่างนี้เอาซุปหน่อไม้ก็มีนะฮะร้านนี้โอ้โห อย่างดี มา ครบแล้วไปลุยดีกว่า โอ้ยพร้อมมากฮะมา ในซอยนี่นะฮะ ทองหล่อ 18 นะครับโอ้โห ข้างๆร้านป๊อกลุงหำนะฮะลุยฮะ อร่อยมาก ไม่ติดหวานเลย เฮ้ย ซุปหน่อไม้อ่อนมากและอร่อยมากลุยครับ โคตรเลิศเลย เฮ้ย เปรี้ยวเค็มอร่อยลุยฮะ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากมากครับ น้ำตกคอหมูย่างนะฮะ ร้านนี้คอหมูแท้ๆเลย เฮ้ย โอ้โห ดูดิสีสัน อร่อยมาซอยนี้ได้2ร้านเลยนะฮะลุยครับ โคตรดี
อร่อยมาก ส้มตำ เฮ้ย ร้านนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะ ตำข้าวเหนียวก่อน เลิศ มา ส้มตำแบบชิ้นใหญ่ๆหน่อยเลยครับ เฮ้ย ทุกเมนู โคตรเลิศเลย เอา จัดไปมา ทำปูปลาร้าเลยครับ ขอบคุณครับ อร่อยมาก ลาบเนื้อ ผักซีอิ๊วขม ลาบเนื้อผักซีอิ๊วขม ดูดิ ดูความผักชีริ้ว โอ้โหร้านนี้แบบทำใหม่ทุกหม้อทุกอันเลยลุยฮะ เฮ้ย อร่อยมาก เฮ้ยดูโคตรกรอบเลยลุยครับ เฮ้ย อย่างดีอะ เนื้อเป็นเนื้อสับด้วยนะฮะเข้าไปชิ้นมาแล้วมาสับเอง โอ้โหทำแบบสะดุ้งนี่โคตรดีอ่ะ ตอนนี้โคตรเลิศซุปหน่อไม้ มา รับ นี่ไปทางมาให้สุดยอดมาก โคตรเจ๋งเลย